และในสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ minji อยากเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้ minji ก็จะมาเล่น Call Me Master ในรูทของคาน ในรูทของคาน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร องก์สามบทสรุปของสองเรานะคะ คือ minji ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานมากเลย เพราะว่า minji ได้เล่นไปก็คือจบของบทคานก็คือได้ไปสองบทแล้ว เออ สององค์แล้ว แล้ววันนี้ minji ก็จะมาเล่น ในองก์สามก็คือเป็นบทสรุปนะคะ ก็คือถ้าใครอยากดูอันอื่นๆก็ไปหาดูช่อง ช่องอื่นได้นะ ช่องอื่นก็มี มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ <laughs> เปิด ตอนแรกต้องเปิดห้องก่อน โอเค โอ้ใช้หกเลยเหรอ อือหือ จะนอนรอแล้วนะ <laughs> หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆ ฉันกับคานก็ได้เรียนรู้กันและกัน จนถึงวันที่คานขอฉันแต่งงาน และเพราะเครื่องข้ามมิติที่คานค้นคว้าประดิษฐ์มันขึ้นมาสำเร็จ คานจึงอยากพาฉันกลับไปหาพ่อแม่ กับ กลับไปหาพ่อแม่กับของฉันก่อน เพื่อเป็นการบอกกล่าวขออนุญาตพ่อ พ่อแม่ของฉันเป็นอย่างเป็นทางการ ฉันจึงได้มาอยู่ในเครื่องข้ามมิติณตอนนี้ เมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างก็ยังอยู่ในความสงบ ฉันมองไม่เห็นข้างนอกเลย เพราะข้างในนี้มืดมาก สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ก็คือร่างกายของฉันยังอยู่ในอ้อมกอดของคาน อ้อมกอดนี้ที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจได้เสมอ ได้เสมอเลย ยังมีเลยอีก เธอโอเคใช่ไหม minji ขอเรียก ขอเรียกตามชื่อเนาะ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร <laughs> เอายังไงดีอะ อืม ทุกอย่างปกติดีจ้ากันแล้วกัน เจ็ด เอ้ย ได้ละ อืม ทุกอย่างปกติดีจ้า คานคลายอ้อมกอดออก จากนั้นก็ยื่นมือไปที่ปุ่มอะไรสักอย่าง ทำท่าเหมือนจะเปิดประตูออกไป เธอพร้อมหรือยัง อีกแป๊บเดียวก็จะได้เจอครอบครัวแล้วนะ พร้อมแล้วเปิดได้เลย โอเค พร้อมแล้วเปิดได้เลยดีกว่า อ่า ไม่มีซะด้วย <laughs> คานคานค่อยๆเปิดประตูข้ามมิติออกไป แสงสว่างจากด้านนอกแวบเข้ามาแยงตาจนทำให้ฉันต้องหลับตาลงอีกครั้ง พอหลับตาลงก็รู้สึกได้ว่าคานขยับตัวเข้ามาประคองฉันไว้ จากนั้นก็ค่อยๆพาฉันก้าวออกไปข้างนอกอย่างช้าๆ แต่แล้วจู่ๆเขาก็ชะงักกึก เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ใจคอฉันไม่ดีเลยแฮะแบบนี้ เอาวะมันมันมีอะไรหรอคันอะไรแบบนี้ดีกว่า มันมีอะไรหรอคัน มีผู้ชายนอนอยู่ตรงนั้น ใช่พี่พี่ชายของเธอไหม ฉันค่อยๆลืมตาแล้วมองตรงไปข้างหน้า ห้องนี้คือห้องนอนของฉันจริงๆด้วย สภาพห้องยังคงเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่าข้าวของในห้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ส่วนผู้ชายที่นอนบนเตียงดูไม่เหมือนพี่ชายของฉันสักเท่าไหร่ ฉันคิดว่าไม่น่าจะเป็นเขานะ แต่เป็นใครกันล่ะ แล้วทำไมถึงมานอนบนเตียงฉันได้เนี่ย ฉันฉันไม่แน่ใจ ฉันเดินไปใกล้เตียงมากขึ้น จนกระทั่งเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นเต็มสองตา โอ๊ะ นั่นนี่มัน มาร์ค มาร์ค อาจจะเพราะเสียงตกใจดังเกินไปของฉัน ทำให้เขาคนนั้นลืมตาขึ้นมาทันที ใครเนี่ย หืม minji เฮ้ เธอคือ minji นี่ กลับมาแล้วเหรอ มาร์ค เด้งตัวขึ้น เด้งตัวขึ้นมานั่งบนเตียงโดยอัตโนมัติ เขามองฉันกับคันสลับกันไปมา แล้วผู้ชายคนนี้ใครน่ะ แฟนเธอเหรอ เอาว่าใช่แฟนฉันเอง <laughs> โปรโมทเลย <laughs> ใช่แฟนฉันเอง เดี๋ยวก่อนนะ สรุปผู้ชายคนนี้เป็นใคร อ่า เขาชื่อมาร์ค เป็นน้องชายของแฟนพี่ชายฉันน่ะ อ๋อ แล้วนายล่ะใคร ฉันชื่อคาน เป็นแฟนของ minji แฟน อ๋อ งั้นที่เธอหายตัวไปตั้งนาน คือหนีตามผู้ชายไปงั้นเหรอ ไม่ใช่นะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาขึ้นมากมายจนฉันไม่รู้จะเริ่มต้นเล่ายังไงเลย ว่าแต่ทำไมนายถึงมานอนในห้องฉันได้ล่ะ ก็พอพี่สาวฉันแต่งงานกับพี่ชายเธอ ฉันก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย แต่เธอไม่ต้องกลัวจะโดนแย่งห้องไปหรอกนะ ฉันแค่มาอยู่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ พี่ชายเธอกำลังต่อเติมห้องใหม่ให้ฉันอยู่ ก็เลยให้ฉันมาอยู่ห้องเธอชั่วคราวก่อน เพราะพวกเขาเห็นเธอหายไปนาน คงไม่คิดว่าเธอจะกลับมาแล้วด้วยซ้ำ ยกห้องให้นายไปแล้ว นั่นสิ ฉันเองก็คิดว่าจะกลับมาแล้วเหมือนกัน ไม่มีทาง ยังไงฉันก็ต้องหาทางกลับมาได้อยู่ดี เอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> เอาใช่เฉย <laughs> นั่นสินะ ฉันเองก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาแล้วเหมือนกัน แล้วนี่เธอกลับมาอยู่ที่นี่ถาวรเลยไหม หรือว่า พี่ชาย มาร์ค นายกำลังคุยกับใครน่ะ ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่ในนั้นนะ บอกแล้วไงว่าไม่อนุญาตให้พาสาวๆ นายมานอนในห้องของน้องสาวของฉันน่ะ อยากโดนเตะโด่งออกจากบ้านหลังนี้ไปหรือไงวะฮะ เอ๊ะ เสียงนี้มัน พี่ ฉันตะโกนเสียงดังลั่นแล้วรีบไปเปิดประตู ทันทีที่เปิดประตูออก ฉันก็รีบโผล่เข้าไปกอดพี่ชายของตัวเองทันที เอาแบบนี้ดีกว่า ดูสิจะเป็นของใคร เอ้าไม่มี ฮะ เฮ้ เธอเป็นใครเนี่ย พี่ถามด้วยเสียงงุนงงก่อนจะก้มลงมองหน้าฉันให้ชัดๆ เฮ้ นะ นี่มัน ยาย minji ใช่แล้ว ฉันเอง ฉันกลับมาแล้ว ฮึม คิดถึงพี่จังเลย คิดถึงทุกๆคนด้วย ให้ตาย นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าวะ แกกลับมาแล้ว น้องสาวพี่ แกกลับมาแล้วจริงๆ จากนั้นเราสองคนก็กอดกันกลมดิก พลังแห่งความคิดถึงช่างยิ่งใหญ่นัก เรากอดกันนานมากกว่าจะยอมผลักออกจากกัน ฉันคิดถึงทุกๆคนมากเลยนะ แล้วพ่อกับแม่ล่ะ ฉันอยากเจอพวกท่านที่สุด อ่า แกมาจังหวะไม่ดีเลย พ่อกับแม่แกเพิ่งไปฮันนีมูนครบรอบสิบสองปีที่เกาหลีเมื่อวานนี้เอง <laughs> ทำไมมือแม่นแบบนี้เนี่ย <laughs> จริงเหรอ แย่จัง แต่ได้รับรู้ว่าพวกท่านยังสบายดีฉันก็ค่อนโล่งใจหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยวิดีโอคอลหาพ่อกับแม่กัน ถ้ารู้ว่าแกกลับมาแล้วและปลอดภัยดีพวกท่านคงจะได้เที่ยวอย่างสบายใจ ว่าแต่นี่แกหายไปไหนตั้งนาน แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะเป็นใคร หรือว่าเป็นคนที่ลักพาตัวแกไปฮะ หน้าตาดูภูมิฐานดีไม่น่าเป็นคนชั่วได้ ได้เลยนี่หว่า เฮ้ย ใจเย็น เอาแบบนี้เลย เปิดตัวเลย <laughs> ใช่ด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เขาเป็นแฟนฉันต่างหาก งั้นแกเล่ามาซิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น กันแน่ เล่ามาให้หมด ห้ามปิดบังฉันเด็ดขาด ก็ได้ก็ได้ ฉันจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ฟัง ฉันเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ในเนอะอะไรเนี่ย <laughs> ขอไม่อ่านนะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก จำไม่ได้ด้วย <laughs> ให้พี่ชายและมาร์คฟัง บางส่วนที่ฉันลืมเลือนไปบ้างคานก็ช่วยเสริมให้ การเล่ากินเวลานานมากจนทุกคนต้องนั่งลงพื้นเพื่อไม่ให้ขาตัวเองเป็นตะคริวไปซะก่อน ใช่ ก็เป็นตะคริวแล้วเนี่ย ขอเหยียดขาแป๊บ จนในที่สุดพี่ชายก็ดูเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้ง สุดยอดไปเลยว่ะ มีโลกอนาคตอยู่ในอีกอีกมิติหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้คาน ฉันอยากไปเที่ยวที่โลกของพวกนายบ้าง พาฉันไปบ้าง เอานี้ <laughs> ไม่ใช่อีกแล้ว <laughs> โอ้โห แม่นจัง พี่นี่ก็ทำตัวเหมือนเด็กเลยนะ ไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะไปจะมาก็ทำได้ง่ายๆสักหน่อย เอ๊ะ ไอ้น้องบ้านี่ ฉันไม่ได้พูดกับแก แต่ฉันพูดกับคานเว้ย <laughs> อันที่จริงผมก็อยากพาทุกคนกลับไปที่ อะไรเนี่ย minji จำภาษาอังกฤษไม่ได้อะ ไม่อยากอ่านเลย งั้นขอเว้นก็แล้วกัน แต่ที่ว่าขนาดเครื่องทำมารองรับสำหรับสองคนเท่านั้น อะไรวะ ก็ทิ้งยาย minji ไว้ที่นี่ก่อนสิ แล้วนายก็พาฉันไป ไว้ฉันเบื่อนายค่อยพากลับมาแล้วรับยาย minji กลับไปที่นั่นแทน เอ้า มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับ เครื่องข้ามมิติรุ่นนี้ผมวิจัยออกมาสำหรับใช้งานแค่ชั่วคราว เพราะอยากให้ minji กลับมาเจอครอบครัวได้เร็วขึ้น ระบบต่างๆยังจะไม่ค่อยเสถียรนัก การชาร์จเครื่องก็ยังต้องใช้ระบบพลังงานบริสุทธิ์จากแสงอาทิตย์จำนวนมหาศาล ซึ่งตอนนี้เหลือพลังงานสำหรับใช้เดินทางไปกลับได้อีกเพียงสองครั้งเท่านั้น เหมือนพลังงานหมด เมื่อพลังงานหมดก็จะต้องพักเครื่องอีกน้อยหนึ่งปี จึงจะสามารถใช้งานได้ใหม่อีก อ๋อ งั้นก็ไม่เป็นไร ไว้ถ้ามีโอกาสมารับฉันไปเที่ยวที่โลกของนายบ้างก็แล้วกัน ด้วยความยินดีครับ แล้วนี่แกเอายังไงต่อ minji กลับมาอยู่บ้านถาวรเลยใช่ไหม เรื่องนี้ขอฉันคุยกับคานก่อนก็แล้วกัน เออ งั้นก็แล้วแต่แกเถอะ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าแกยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็สบายใจแล้ว แฟนแกดูเป็นคนฉลาดและน่าจะดูแลแกได้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นี่เข้าข้างคานนิดนึง อยากรู้เหมือนกันว่าท้ายมันจะจบยังไง <laughs> แน่นอนคานน่าคานน่ะดูแลฉันได้ดีกว่าพี่ซะอีก พูดอะไรแบบนี้ล่ะยายบ้อง พี่น่ะดูแลแกมาตั้งแต่ตัวเท่ากระเปียกเลยนะ <laughs> พอมีแฟนแล้วพูดแบบนี้กับพี่ชายมันใช่เหรอฮะ อีอีฉันก็แค่แหย่พี่เล่นเท่านั้นเองแหละน่า <sighs> ง่วงชิบ ตีหนึ่งแล้วเหรอวะเนี่ย ผมก็ง่วง พวกเธอเล่นโผนกันมาซะดึกเลยนี่นา เล่นเอาฉันต้องตื่นไปด้วย กำลังฝันหวานอยู่เชียว นั่นสิ มาตอนที่ทุกคนหลับกันหมด พี่สะใภ้แกหลับไปตั้งแต่สามทุ่ม ดีนะที่ฉันหิวกลางดึกเลยออกมาหาอะไรกิน ถึงได้ออกมาเจอเนี่ย ขอโทษทีนะ เวลามันกำ <coughs> เสียง <laughs> ขอโทษทีนะ เวลามันกำหนดมาอย่างนี้อ่ะ เอาเถอะ เอาเถอะ งั้นวันนี้เราแยกย้ายไปพักผ่อนกันก็แล้วกัน มาร์ค คืนนี้นายลงไปนอนที่ห้องรับแขกแทนนะ ห้องนี้ให้ minji ไปก่อน แล้วเดี๋ยวยายนี่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอายังไง ค่อยมาคิดกันอีกทีว่าจะให้นายไปนอนที่ไหน อืม ผมยังไงก็ได้อยู่แล้ว เอาอันนี้ก็ได้ ลองดูลองดู <laughs> โอ้ยใช่ด้วย เอา เอาเข้าไป อ่า ทำให้นายลำบาก เดี๋ยวพวกฉันไปนอนที่ห้องรับแขกก็ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เชิญพวกเธอตามสบายเลย บางทีฉันกลับมาดึกๆขี้เกียจขึ้นห้องก็นอนที่โซฟาห้องรับแขกประจำ เรื่องเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหาหรอกนา เดี๋ยวชมเกินไปเดี๋ยวคันหึง ขอบคุณนะมาร์ค อืม โอเค งั้นก็ตามนั้น ไปพวกเราแยกย้าย ฝันดีนะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะ